สวัสดีครับ หาอยู่หากินแบบวิธีอีสานกับผมสาวเหนือบ่าวอีสาน Channel ครับ มื้อนี้ผมก็สิพา มาหาปลาครับแหครับ กับเจ้าของครับผม ก็เป็นวิธีอีสานอีกแบบหนึงเนาะครับเนาะก็หาปลาครับมันฮ้อนครับผมก็มาลงเหรียญน้ำครับนี่ แม่น้ำสงครามครับเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับ นี่เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศรอบๆเนี่ยนี่ทางลงครับผมไปพี่น้อง ไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้มันสิหมานบ่ครับไป นี่ก็ได้แหมาใหม่ครับหากระสือใหม่เนาะเอามาลองมึงครับผม ไปนี่เดี๋ยวแนวใส่พร้อมครับผมไป มาตามมาครับ ไปเบิ่งครับเบิ่งก่อน ทางลงครับผม นี่คือทางลงเพิ่นเนาะย่างไปเลยครับผม เอาครับผมหลังจากที่เขาลงจากเรือเนาะเขาก็ เอาอุปกรณ์ในอุปกรณ์แล้วครับลงทางนี้ทางลงครับผมมาเบิ่งครับนี่ อันนี้เป็นแม่น้ำสงครามด้วยครับด้วย นี่ครับ ไปเบิ่งครับว่า มันจะเป็นอะไรครับเบิ่งบรรยากาศครับผมเบิ่งเดี๋ยวโอ้ผมครับบนบรรยากาศครับผม เบิ่งบรรยากาศอ่า ริมแม่น้ำสงครามครับ หนึ่งทางลงครับก็อันนี้ลงบ่ยากปานใดครับผม นี่ครับก็มาเบิ่งครับผม ก็พี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิ ผมสิมานบ่เนาะสิได้ปลาหลายบ่ครับผมไป ครับผม เอาละครับตอนนี้เฮาก็ไปหาไม้แล้วครับเบิ่งสะพานครับอยู่ใต้สะพานครับผมไปหาไม้ครับมาตามมาพี่น้อง ไปเบิ่งว่า ปลาสิหลายบ่นะมา ตามมาครับตามมา จะตกน้ำด้วยครับเด้อ มาตามมาครับเบิ่งใต้สะพานครับเบิ่งสะพานสะพานข้ามแม่น้ำสงคราม ข้ามแม่น้ำสงคราม มาครับ เบิ่งบรรยากาศสะพานครับ คือเป็นบรรยากาศโอ้ลมลื่นครับคือต้องมาเล่นน้ำเอ้มันร้อนเนาะ มันร้อนกับมาเล่นน้ำครับผม นะ มาหาไม้ก่อนครับผม ไม้ไหนจะมีเนาะ เห็นจะนอนแต่ว่า จะนอนเด้ จะได้ครับตากล้อง โอ้เสียงกล่องเลยไป มาตามมาครับ ไปพี่น้องลุยครับผมไปเบิ้งครับผม พี่น้องเบิ้ง วันแรกครับ มาเบิ้งเด้อ มาเด้อ อันนี้วานแบบห่าวด้วยครับบ่ได้แบบงุ่มเลย วานห่าวนะครับ เดี๋ยวเขาวานมันก็ยับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่เรื่องตัวปลาครับผม โอ้มันมาเด้อวันนี้เด้อปลาขาวนะครับเนาะ นี่ปลาขะแยงครับผม โอ้ ปลาขับของก็มีครับ นี่ นี่ปลาขาวครับผม นี่ นี่ครับอุ้ยแจมครับจัดไป นี่แหละครับวิธีสามัญเฮานะครับเนาะ ก็หากินง่ายๆสิแหละครับตามแม่น้ำลำคลองครับผม บ่ต้องไปเลือรู้ยังมากมายครับ นะ มีเวลาว่างเฮาก็มาครับ นี่ปลา มันก็ปลดยากด้วยตัวนี้ นี่ครับ ได้บ้านละสองสามตัวยังดีครับผม อันนี้ปลาขะแยงครับปลาขะแยง ปลดยากดี อันนี้มันกอนะครับน้องเหนียวนี่ครับปลาขะแยงครับ จัดไปครับแจม นี่ตัวนึงครับผมโอ้ว่านี่ได้สามสี่เลยครับผม จะไปใช้ละครับนี่ นี่ นะ ตัดส้มตำ ทอดตากแดดดู แล้วไปเอียบเกียร์แล้วก็ตากแดดครับ กินกับส้มตำโอ้เขาทาอยู่ได้แล้วครับ อื้อ โอ้ว่านี่ได้สี่ตัวครับผมไป เอาไหมครับผม ดอกเยอะไหมเนาะ กระเป๋าอยู่ได้ล่ะใส่สะพานครับ นะ เบิ่งบ้านสองครับผม เป็นจังได เอาลงรอๆเก่าเดี๋ยวครับรอเหมือนเก่าเนาะ บ่ต้องไปไกลครับ โอ้ มากะคุณเนี่ยพี่ โอ้ต่อไปถึงในใหม่ครับป้าอยู่ในใหม่เนาะมึงครับ ก็ มึงนะครับคุณ มันมาได้ครับเด้อวันนี้เด้อ อยู่แล้วเราสิบกว่าตัวไปแล้วครับ อ๋อพี่น้องเว้ยมึงนะ เออ นี่ พูดนะปลาขาวครับอันนี้เป็นปลาขาวเด้อจะอยู่เป็นกลุ่มเนาะครับเนาะ เออนี่นะครับไป เก็บครับผม บ้านนี้จะอยู่ประมาณสิบกว่าตัวได้ครับ โอ้ ที่บาทได้กบแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับวิธีสารบ้านเฮาเนาะ เอา ที่บาทได้กบครับ <laughs> ปลาขาวเป็นตัวงามเลยครับเนี่ย ตัวปลาครับผม เออ เออจังตัวครับรอบนี้คุณนะ โอ้ตัวงามเลยครับ นี่แหละครับไปปิ้งเนาะครับเนาะหรือว่าลุ่มก้อนไว้ก็ได้ครับ มันก็หลายเมนูแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะครับเนาะ อืม เดี๋ยวสิลองวานลงหม้องเก่านี่นะครับมันจะเป็นจะได้ รอเก่าเป็นใหม่อยู่ เนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวันต่อไปครับผม นี่ก็มืดแล้วครับสิเมื่อแล้วครับเบิ่งสรุปสรุปผลงานก่อนครับ นี่ครับนี่ โอ้ก็ได้หลายได้ครับ พอได้ตุ่มแรงเนาะ นี่แหละครับผมแม่น้ำสงครามปลาก็หลายอยู่เด้ ครับผมนี่แหละครับเพิ่นว่าวิธีสามัญเฮาเนาะก็หากินง่ายๆครับหาตึกแหมันนี่มาตึกแหครับ นี่นะครับผม วิธีสามัญเฮาบ่ต้องไปเรียนรู้หยังมากมายครับผมนี่ละ บ้านเฮาก็หากินคือจังบ้านเฮานี่แหละครับอีสานบ้านเฮาเนาะ ยามนี่ก็ไปหาตึกแหครับน้ำมันลดเนาะน้ำแม่น้ำสงครามมันลด นี่นะครับเพิ่นว่า หาง่ายกินง่ายครับผมอยู่ง่ายครับกับอีสานบ้านเฮานี่แหละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับก็มืดแล้วเนาะก็สิกลับบ้านไปหาเฮ็ดกินแล้วครับบ้านนี้ปลาก็ได้พอพอ พอได้ต้มอยู่ครับ ได้หลายเติบไปได้ครับประมาณสองโลกว่าผมได้อยู่นี่ <laughs> นี่แหละครับไป เอาแหใหม่พร้อมครับมื้อนี้มาลองแหใหม่เนาะนี่ <laughs> ซื้อมาใหม่ครับผมมาลองลองเบิ่งว่า มันสิหมานบ่ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำเด้อครับก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับขอยุติไว้ส่ำนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ